เศรษฐกิจจีนกำลังทรุดนะครับนักวิเคราะห์ต่างหั่นการเติบโตของเศรษฐกิจจีนหลังจากการเกิดนโยบาย Zero Covid หรือว่าล็อกดาวน์ครั้งใหญ่นั่นเองนะครับเกิดอะไรขึ้นและทำไมจีนเนี่ยถึงทำการลดอัตราดอกเบี้ยท่ามกลางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเป็นไงในคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยชวนคุยเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจจีนกันบ้างนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราคุยกันถึงเรื่องของอเมริกาเนาะก็เห็นภาพว่าเฮ้ยการเกิด recession เป็นความเสี่ยงนะการเกิดเงินเฟ้อครั้งรุนแรงนะครับในทางกลับกันเนี่ยในฝั่งของจีนเนี่ยที่เป็นเขตเศรษฐกิจอันดับ2ของโลกเนี่ยก็อ่วมไม่แพ้กันครับหลังจากล่าสุดเนี่ยนะครับมีนักวิเคราะห์หลายคนเริ่มทำนายว่าเฮ้ยตอนนี้กิจกรรมทางเศรษฐกิจของทางจีนเนี่ยนะครับโอ้โหทรุดหนักเลยนะครับเพราะว่าการเกิดนโยบาย Zero Covid ของทางจีนครับขอย้อนกลับไปเมื่อมันปี 2 ปีที่แล้วก่อนนะครับนโยบายของทางจีนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยตอนแรกเนี่ยก็เน้นการเติบโตถูกไหมครับแต่อยู่ดีก็มาพลิกกลับลำนะครับบอกว่าจะเน้นการบริโภคภายในเน้นความมั่นคงยั่งยืนกระจายรายได้ทั่วกันแทนนะครับโดยที่ไม่เร่งโตเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับซึ่งอันนี้นักวิเคราะห์หลายคนก็มองต่างมุมต่างกันไปนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจีนอาจจะรู้ตัวแล้วหรือเปล่าว่าการเติบโตอัตราเร่งสูงเท่าเดิมเนี่ยนะครับมันอาจจะทำต่อไปไม่ได้แล้วหรือแม้กระทั่งมีความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่แบบว่ามองไม่เห็นเลยพยายามที่จะเบียนเบียงนะครับจากการเติบโตที่แบบอาจจะต่ำลงไปกลายเป็นบอกว่าเอาใจคนรากหญ้าหรือว่าเอาใจคนโดยรวมแทนครับและล่าสุดตอนนี้เนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ตกต่ำลงไปอีกนะครับในฝั่งของการค้าปลีกนะฮะในฝั่งของผลผลิตจากอุตสาหกรรมเนี่ยก็ค่อนข้างตกต่ำลงด้วยนะครับหลังจากการล็อกดาวน์นั่นเองครับซึ่งหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมต้องล็อกดาวน์ขนาดนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหรือทั่วไปก็ไม่มีใครล็อกดาวน์กันเหมือนจีนแล้วนะครับทุกคนก็ใส่แมสออกมาเดินได้ปกติแล้วครับซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยก็มองหลายมุมนะครับมุมแรกก็จะบอกว่าเฮ้ยทางจีนเนี่ยเขาเห็นประชาชนชีวิตประชาชนเป็นใหญ่ไงก็ต้องล็อกดาวน์ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับบางมุมก็มองว่าตอนนี้เนี่ยจีนเองมีวัคซีนที่อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพที่โดดเด่นเหมือนกับทางฝั่งยุโรปอะไรพวกนี้นะที่แบบพวกไฟเซอร์อะไรที่ประสิทธิภาพดีกว่านะจีนก็ใช้ของจีนก็เลยมองหรือเปล่าว่าเฮ้ยจีนวัคซีนอาจจะไม่ได้มากพอเหมือนยุโรปไงเลยต้องล็อกดาวน์เอาไว้ก่อนครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับการเลือกที่ล็อกดาวน์เนี่ยมันก็มีผลกระทบทางเศรษฐกิจอะไรที่มากมายนะครับล่าสุดเนี่ยตัวเลขเรื่องของการว่างงานนะ unemployment ในจีนเนี่ยครับก็เติบโตสูงขึ้นด้วยนะและสูงมากขึ้นโดยเฉพาะเด็กอายุ 16 ถึง 24 ปีนะครับซึ่งนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าล็อกดาวน์งานอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะครับและไม่พอนะครับเรื่องของ ยอดขายบ้านนะครับในทางจีนเนี่ยก็ตกต่ำลงไปด้วยครับซึ่งตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยดูไม่ค่อยดีเลยนะครับประกอบกับว่าเรื่องของตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยก็มีการกำกับดูแลที่สูงขึ้นด้วยนะครับหลายคนได้ยินว่าเรื่องการควบคุมไม่ให้บริษัท tech company เนี่ยได้ทำการควบรวมหรือ กินข้อมูลกิน Data ได้มากนะครับหรือแม้กระทั่งบริษัทเกมต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเกมให้เด็กเล่นตามอำเภอใจได้เหมือนเดิมแล้วนะครับก็ต้องมีการกักกันจำกัดเวลาสำหรับเด็กที่เล่นเกมครับดังนั้นเนี่ยนะครับนอกจากปัญหาเรื่องการล็อกดาวน์แล้วก็มีความเข้มงวดด้านเรื่องธุรกิจอีกด้วยนะเรื่องของแพลตฟอร์ม company ต่างๆนาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวยากนะครับมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะทำให้ทาง Economist เนี่ยนะครับได้ทำการหั่นการเติบโตเนี่ยให้ลดลงเลยนะครับเหลือเพียงแค่ 4.1% เท่านั้นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้คาดการณ์ว่าประมาณ 5% นะครับตอนนี้เนี่ยก็ลดเหลือที่ 4.1 ครับซึ่งหากดูในบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนอย่างเช่น Tencent เนี่ยนะครับก็เป็น Tech Company ยักษ์ใหญ่เลยเนี่ยก็ตอนนี้ก็นำเลยครับนำในฝั่งของโดนเทขายนะครับเพราะว่ารายได้เนี่ยมีการตกลงอย่างน่าใจหายครับและถ้าหากดูจากกราฟของดัชนีฮั่งเส็งนี่นะครับก็มีการเทขายมาเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าจะเจอพื้นเจอฐานแล้วเหมือนกันครับและซึ่งนอกจากพวกหุ้น tech company เนี่ยถูกเทขายนะครับแล้วก็มีความกดดันเรื่องของอาลีบาบาต่างๆนานาล่าสุดเนี่ยนะครับมีสัญญาณบางอย่างที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของกองทุน hedge fund หรือกองทุนประกันความเสี่ยงเนี่ยนะครับกว่า 1,000 กอง มีโอกาสที่จะเทขายหุ้นจีนออกมานั่นเองครับซึ่งเหตุผลก็คือว่ามีการตัดกันขาดทุนนั่นเองนะครับเนื่องจากหุ้นเนี่ยร่วงลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่ต้อง cut loss และล่าสุดนะครับดัชนี CSI 300 ของทางจีนนี่นะครับก็มีการเทขายมากสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งหนึ่งด้วยครับคือที่ย้อนกลับไปการขายแรงประมาณนี้ก็ต้องย้อนกลับไปตอนนู่นเลยนะครับการเกิด global financial crisis ครับซึ่งยอมรับเลยว่าตอนนี้เนี่ยข่าวร้ายเยอะจริงๆนะครับนอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องของการแบนเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือเรียกว่า Tech War อีกด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยก็เรื่องของแคนาดานะครับทำการแบนหัวเว่ยซึ่งก็เป็นเรื่องไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้วนะครับเรื่องหัวเว่ย ZTE เนี่ยครับก็เรียกว่าโดนครบนะฮะทั้ง Trade War ทั้งเรื่อง Tech War แล้วก็เรื่องของ Capital War ครับและสำหรับ Capital War เนี่ยนะครับก็มีแรงเทขายเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลของจีนด้วยนะครับไม่ใช่แค่หุ้นนะครับจากการรายงานมีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลกว่า 20 ล้านล้านเหรียญเลยฮะก็ถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าไม่เคยมีการเทขายหนักขนาดนี้มาก่อนในรอบหลายสิบปีครับและนอกจากสงครามเรื่องของ Capital War นะครับในฝั่งของไต้หวันเองเนี่ยก็มีความดุเดือดเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเนี่ยจีนได้ทำการเตือนไปทางสหรัฐอเมริกาว่าสถานการณ์อันตรายต่างๆเนี่ยกำลังก่อตัวในไต้หวันนะครับหรือว่าเตือนอีกนัยนึงคือเฮ้ยอย่ามายุ่งกับไต้หวันอย่ามายุ่มย่ามอะไรแถวนี้ครับอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าไต้หวันในมุมของทางจีนเองเนี่ยก็มองว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับและเป็นสิ่งที่เหมือนเส้นแดงที่จะไม่ยอมให้ใครเลยที่มาล้ำเส้นของไต้หวันตรงนี้ครับแต่ล่าสุดเนี่ยทางอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับต่อให้มีความเตือนจากทางจีนก็ตามเนี่ยทางอเมริกาเองก็ทำการเข้าไปคุยกับทางนายกของไต้หวันเช่นเดียวกันครับซึ่งต้องบอกก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณโจไบเดนก็ได้เรียกรวมนะครับผู้นำทางฝั่งเอเชีย ไปปรึกษาเจรจาเรื่องของความตึงเครียดในแถบเอเชียอะไรแบบนี้เนี่ยและครั้งนี้เองก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาพูดคุยกับทางประธานาธิบดีของไต้หวันเองเลยฮะซึ่งจากปัญหามารุมมาตุ้มนะครับเรื่องของเศรษฐกิจดั้งเดิมเรื่องของ geopolitics เรื่องของ trade war tech war แล้วก็เรื่องของ capital war นะครับทำให้ทางการจีนเนี่ยตัดสินใจเลยนะก็คือลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็เรียกว่าสร้างความฮือฮาพอสมควรนะล่าสุดนะครับก็ลดไปกว่า 0.15% นะครับจาก 4.6 เหลือเพียงแค่ 4.45% เท่านั้นครับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อที่จะ boost อัตราเร่งของเศรษฐกิจนั่นเองครับความจริงแล้วเนี่ยก็ถือว่าตัวเลขไม่ได้ลดเยอะอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่คุณต้องเข้าใจกันว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกานะครับทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยและไม่ได้ขึ้นธรรมดาขึ้นค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับก่อนหน้านี้คือ 2.5 แล้วก็เป็น 0.5 นะครับและยังคงตั้งหน้าตั้งตาขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับในท่ามกลางที่หลายประเทศเนี่ยนะที่ไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามเช่นทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับค่าเงินก็ไหลออกอ่อนกันโดยอย่างเห็นได้ชัดครับซึ่งทางจีนเองก็เช่นเดียวกันนะครับพอแบบว่ามีการตรึงอัตราดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ยนิดหน่อยเนี่ยนะครับก็ตัวค่าเงินเนี่ยก็อ่อนขึ้นเมื่อเทียบกับทาง US อย่างเห็นได้ชัดครับแต่ถ้าหากจะไปดูในอัตราเงินเฟ้อของจีนเองก็ยังถือว่าสบายใจได้นะครับต่ำอยู่นะอยู่ที่ประมาณ 2.1% เท่านั้นเองนะครับ CPI นะ 2.1% เมื่อเทียบกับทางอเมริกาที่ 8.5 อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้นะครับอัตราดอกเบี้ยของจีนเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่เหนือเงินเฟ้ออยู่ดีครับดังนั้นการลดดอกเบี้ยลงเนี่ยก็อาจยังไม่ได้ทำให้เงินเฟ้อในประเทศค่อนข้างน่าเป็นห่วงอะไรแต่อย่างใดครับสาเหตุหนึ่งเนี่ยอาจจะมาจากว่าไชน่าหรือทางจีนนี่นะครับได้ทำการซื้อนำเข้าน้ำมันราคาถูกนะฮะจากทางรัสเซียท่ามกลางการถูกการ sanction ระดับนี้ตอนนี้ด้วยนะครับซึ่งตัวเลขก็ออกมาประมาณ6 billion ดอลลาร์เลยที่นำเข้าน้ำมันเกือบจะประมาณ3 quarter นั่นเองครับซึ่งต่อจากนี้ทางการจีนเองก็มีการ plan นะครับที่จะคุยกับทางรัสเซียที่จะซื้อน้ำมันเพื่อเป็น strategic reserve นะครับหรือว่ามาเก็บกักตุนไว้เป็นเหมือนกลยุทธ์เสริมความเข้มแข็งความมั่นคงของทางจีนนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ว่าจีนเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่มีความอ่อนแอด้านพลังงานแล้วก็เรื่องของอาหารด้วยนะดังนั้นเนี่ยในช่วงที่รัสเซียถูก sanction นะครับแล้วก็มีความกดดันเรื่องของราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันปั่นป่วนแพงขนาดนี้การซื้อเป็นเหมือนกลยุทธ์เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะก็ราคาถูกจากรัสเซียก็ซื้อเก็บซื้อตุนเอาไว้ก่อนครับเผื่อเกิดความไม่แน่นอนในอนาคตเนี่ยก็ยังมีน้ำมันเสริมนั่นเองครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าการดำเนินนโยบายที่สวนทางอเมริกาเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำให้โลกเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นแค่ไหนนะครับเพราะพี่ใหญ่เนี่ยที่เป็นกลุ่มเศรษฐกิจขนาดใหญ่แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับแต่ถ้าพี่รองล่ะจีนล่ะลดดอกเบี้ยมามันทำให้ความยืดหยุ่นในระบบการเงินมันโอเคขึ้นหรือเปล่าหรือไม่ช่วยอะไรตอนจับตาดูกันตอนหน้าเลยนะครับนี่ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงจีนนะครับก่อนนี้พูดถึงอเมริกามาเยอะแล้วนะครับเรื่องของการเกิด recession เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตลาดหุ้นเนี่ยร่วงยับนะครับซึ่งทางพี่รองนะครับเศรษฐกิจอันดับ2ของโลกทางจีนเนี่ยก็เรียกว่ายับไม่แพ้กันนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีทาง Goldman Sachs แล้วก็ทาง Economist เนี่ยนะครับก็มาลดการเติบโตของทางจีนนะครับจากก่อนหน้านี้ประมาณ 5% เนี่ยเหลือเพียงแค่ 4.1% เท่านั้นเองก็หลายสาเหตุเลยเรื่องของการล็อกดาวน์จากการโควิดนั่นเองครับซึ่งการล็อกดาวน์เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกเองก็ไม่ได้ทำการล็อกดาวน์ก็เปิดเมืองกันปกติแล้วนะครับแต่จีนเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสันนิษฐานมากมายเช่นตัววัคซีนเขามันไม่ได้เป๊ะเหมือนทาง ยุโรปหรือเปล่าคุณภาพไม่เท่าหรือเปล่าทำให้เขาจำเป็นต้องเลือกการล็อกดาวน์มากกว่าอะไรแบบนี้ครับซึ่งการล็อกดาวน์เนี่ยทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจค่อนข้างลดลงอย่างน่าใจหายนะครับการค้าขายก็ลดลงนะครับเรื่องของการจ้างงานเนี่ยก็ตกต่ำลงด้วยนะครับโดยเฉพาะคนหนุ่มคนวัยรุ่นครับอีกทั้งถูกหั่นการเติบโตไม่พอนะครับเรื่องของหุ้นเนี่ยก็ถูกเทขายอย่างรุนแรงด้วยพันธบัตรรัฐบาลของจีนก็ถูกเทขายอย่างหนักในรอบหลายสิบปีด้วยนะครับกว่า 20 ล้านล้านดอลลาร์ประกอบกับมีความเสี่ยงว่า hedge fund หรือกองทุนประกันความเสี่ยงเนี่ยโอกาสที่จะ cut loss นะครับเทขายหุ้นจีนออกมาอีกครับเรียกว่าความตึงเครียดด้านเศรษฐกิจหลายอย่างเนี่ยนะครับทำให้จีนเนี่ยอาจจะพิจารณาทำให้นโยบายยืดหยุ่นกว่าเดิมนะครับโดยการลดอัตราดอกเบี้ยก็เรียกว่าสวนทางตลาดกับทางพี่ใหญ่อเมริกาเลยครับซึ่งต้องรอดูแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วกลุ่มเศรษฐกิจอันดับสองอย่างจีนเนี่ยนะครับจะพยุงตลาดหรือเอาเศรษฐกิจภายในตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับและสุดท้ายก็ทำการเข้าซื้อน้ำมันของรัสเซียราคาถูกเพื่อจะเป็นเรื่องของ strategic reserve ด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้วันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกหรือว่าสนับสนุนช่องนี้เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยนะปุ่มข้างล่างที่ว่าจอยหรือว่าสมัครเนี่ยนะครับเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองอยากสนับสนุนอยากเล่นกาแฟหรือว่าจะดูคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมมีไลฟ์ให้ฟังกันทุกอาทิตย์มาอัปเดตสถานการณ์บ้านการเมืองสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับก็กดข้างล่างทุกอย่างได้ในปุ่มเดียวเลยฮะขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.